สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันเสาร์สุดท้ายของเดือนนี้เดือนเมษายน เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเลือกตั้งแล้วนะครับคุณเปลวก็เลยตั้งหัวข้อเรื่องวันนี้ว่าเลือกตั้งฝรั่งตีค่าไทยหมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณเปลวบอกว่าแล้วเมษา ซึ่งก็หมายถึงเดือนเมษายนนี่แหละครับแล้วเมษาก็สิ้นไป ช่วงเวลา สิบสี่ วันนับจากนี้เนี่ยเป็นช่วงของการปล่อยของนะครับ ฉะนั้นก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาเนี่ย พรรคไหนพรรคใครมีทีเด็ดอะไรทั้งวิชาเทพวิชามารก็จะงัดออกมาสู้กันให้หมดนี่แหละครับเพื่อชิงเก้าอี้ทองคำในตำแหน่งเป็นรัฐบาล บางคนบางพวกเนี่ยอาจจะมองไกลไปนู่นเลยนะครับมองไปถึงที่ว่าเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาเนี่ยเดิมพันไม่ใช่แค่ว่าพรรคไหนจะได้สสเข้าสภาไปเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือว่าเป็นฝ่ายค้านเท่านั้นนะครับ แต่เขามองไปถึงขั้นที่ว่า จะคงระบบราชอาณาจักรเป็นหนึ่งเดียว ผู้ใดจะแบ่งแยกไม่ได้ให้ดำรงอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเอาไว้เหมือนเดิมนี่แหละครับ หรือไม่ก็จะเปลี่ยนระบอบประเทศจากราชอาณาจักรไทยเนี่ยไปเป็นระบบสาธารณรัฐซอยแผ่นดินประเทศแบ่งกันไปครองเลย มองอย่างนั้นเลยนะครับ คือภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่เขามองเนี่ย จะมีประธานาธิบดีนี่แหละครับเป็นประมุข นี่เขาคิดอย่างนี้ มีบางคนมีบางพรรคการเมืองเนี่ยเหิมเกริมเป็นกระบวนการ เพราะว่ามีอำนาจนอกชาติหนุนหลังอยู่ครับตอนนี้เนี่ย เขาไปถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เงื่อนไขที่บางพรรคต้องการจะเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบประเทศยกสิทธิ์ในแผ่นดินจิ้มก้องตะวันตกให้เข้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครองประเทศเนี่ยนะครับ เป็นเพราะว่าอสัตชาติกลุ่มนี้ จะมีการแบ่งแผ่นดินแผ่นดินเหนือแผ่นดินใต้แผ่นดินอีสานเอาไปปกครองกันเองเลยภายใต้ระบอบที่เรียกกันว่าประธานาธิบดีแล้วก็หมุนเวียนกันไปซึ่งจักรวรรดิอำนาจตะวันตกเนี่ยการันตีอยู่นะครับ เขาจะคอยให้การคุ้มกันไอ้พวกอสัตชาติทั้งหลายได้แผ่นดินและแบ่งกันไปครองในระบบสาธารณรัฐมีประธานาธิบดีเป็นศูนย์กลางอำนาจสืบต่อกันในกลุ่มไปเรื่อยๆพวกองค์กรต่างชาติ มันสำรวจพฤติกรรมคนไทยไปแล้วนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยส่วนหนึ่ง บูชาฝรั่ง หลอกง่าย แล้วก็เชื่อง่าย ฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์ประชาชนแล้วครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยทักษิณเคยบอกแล้วนะครับและก็ใช้ได้ผลมาแล้วด้วยว่าคนไทยเนี่ยเป็นพวกตาบอดไม่กลัวเสือ ดังนั้นเนี่ย เรามองไม่เห็นหรอกครับ ว่าสิ้นชาติคืออะไร ทั้งคนไทยไม่ชอบคิดมากไม่ชอบคิดยาวส่วนใหญ่ก็จะมองกันว่าประเทศชาติไม่มีเจ้าของนี่มือใครยาวก็สาวได้สาวเอาสิครับก็ไอ้ด้วยทัศนคติแบบนี้นี่แหละครับประโยชน์เฉพาะตัวที่จะได้ใครยื่นให้คนไทยระดับหนึ่งจะเอาไว้ก่อนส่วนชาติบ้านเมืองจะเป็นยังไง เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องของข้าครับส่วนอนาคตนู่นเป็นเรื่องของเองนุ่นเขาก็เลยตีโจทย์นี้ออกมาเป็นทฤษฎีว่าเรื่องอนาคตชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เป็นผู้กำหนด ส่วนคนรุ่นเก่าเนี่ยนับวันก็จะกลายเป็นภาระทางสังคมให้คนรุ่นใหม่ต้องเลี้ยงดูกัน ดังนั้นเขาก็เลยสร้างทัศนคติให้คนรุ่นใหม่เนี่ยกำหนดค่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ว่าเป็นเพียงแค่ส่วนเกินของสังคมแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปเคารพมันแล้วครับ ไม่ต้องไปนับถือกันหรอกครับปู่ย่าตายายพ่อแม่แม้กระทั่งครูอาจารย์เนี่ย เขาคิดว่าเราเสียเงินจ้างเขามาแล้วเนี่ยแปลว่าไม่ได้สอนฟรีนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีบุญคุณอะไรต่อกันทั้งสิ้น ก็ขนาดพระขนาดวัดก็นะครับเขาสอนกันว่าเป็นส่วนเปลืองทรัพยากรธรรมชาติและการบวชพระก็ไม่ต่างไปจากการเกณฑ์ทหารนั่นแหละทำให้สูญเสียทรัพยากรบุคคลในตลาดงานนี่นี่นี่คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้ คนเทศเนี่ยเขาสร้างทฤษฎีในนิยามสังคมไทยในอนาคตแล้วก็ฝังชิปเอาไว้ในหัวกะโหลกของลูกหลานเราๆท่านๆในภาพของคนรุ่นใหม่เอาไว้อย่างนี้นะครับ และเขาก็กำลังใช้ทฤษฎีนี้เนี่ยเป็นกลยุทธ์เป็นกลวิธีในการปั่นหัวแตกคนไทยออกเป็นส่วนๆและก็เข้าครอบงำใช้เป็นเครื่องมือแตกสังคมชาติสังคมครอบครัวที่พ่อแม่เนี่ยต้องปวดหัวกับพฤติกรรมของลูกๆดังในปัจจุบันนี้นะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมซึ่งถือว่าเป็นหุ้นส่วนของประเทศไทยอยู่หนึ่งหุ้น เท่ากับคนไทยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย ในเมื่อผมถือหุ้นอยู่ผมขอใช้สิทธิ์นี้นะครับ ขอใช้สิทธิ์ให้ตั้งข้อสังเกตกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบสองล้านคนก็แล้วกันว่า ขอให้คิดกันดีๆนะครับคิดกันให้ดีๆตรองกันให้ดีๆก่อนหย่อนบัตรเลือกตั้งเอาเงินเนี่ยไม่ว่ากันแล้วครับ คิดว่าเป็นน้ำจิ้มประชาธิปไตยกันแล้วกันเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านไม่ว่ากัน แต่ขอให้ท่านเนี่ยคำนึงว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของชาติบ้านเมืองไทยถึงขั้นที่ว่าจะล่มสลาย หรือว่าจะดำรงอยู่กันเลยนะครับ ที่พวกเราคนไทยทุกคนรวมทั้งลูกหลานเราในอนาคตจะต้องเป็นผู้รับผลจากการตัดสินใจครั้งนี้โดยตรง ผมก็บอกได้เท่านี้แหละครับไม่ได้บอกตามตำราไม่ได้บอกตามทฤษฎีแหละครับแต่บอกจากประสบการณ์เพราะว่าจากที่เคยเห็นสหรัฐเนี่ยเข้ามาตั้งสำนักงานปั่นข่าวให้คนไทยเกลียดแล้วก็กลัวคอมมิวนิสต์เมื่อก่อนปี สองพันห้าร้อย โน่นแล้วนะครับ ผลลงท้ายปรากฏว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ได้ย่ำยีประเทศไทยหรอกครับสหรัฐกับตะวันตกนี่แหละครับใช้ความกลัวคอมมิวนิสต์จากการที่เข้ามาปั่นหัวคนไทยเอาไว้เข้ามาใช้ไทยเป็นฐานในการทำสงครามไทยเราก็ตกหลุมพรางต้องเป็นศัตรูรบกับเพื่อนบ้านตามสหรัฐไปด้วยนะครับลงท้ายพอแพ้ปุ๊บเป็นไงล่ะครับ ไอการเปิดตูดแนบหนีกลับประเทศไปเลยทิ้งให้ไทยซึ่งเป็นมหามิตรเนี่ยกลายเป็นมหาโจรในหมู่เพื่อนอย่างเดียวดายไป แต่ดีนะครับ ดีที่พระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละ ประเทศชาติถึงได้รอดวิกฤตในภาวะที่นักการเมืองเนี่ยไม่มีปัญญาจะแก้ในครั้งนั้น แล้วเด็กวันนี้ หาได้มีสำนึกไหม อันนั้นก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับเพราะว่าไม่มีในตำราให้เรียนชนิดลงลึกยังไงล่ะครับแต่ไอ้พวกผู้ใหญ่บางตัวในแก๊งนี่สิครับ เป็นถึงอธิการบดีเป็นถึงคณบดีเป็นอาจารย์เป็นอาจมควรจะต้องรู้แต่ถึงรู้มันก็ทำเป็นไม่รู้ เพราะว่าพวกมันเนี่ยไม่ต่างไปจากหมาเห็นขี้นั่นแหละครับชาติหมามีไหมครับที่ไม่กินขี้ ยิ่งขี้ฝรั่งเนี่ยหมาไทยพันธุ์นี้มันชอบนะครับมันชื่นชมเลยมันบอกว่าหอมปานชีสเค้กกันเลย ชาติตะวันตกเนี่ยมันใช้เล่ห์นี้แหละครับเป็นเหยื่อล่อพวกอสัตชาติในประเทศด้อยพัฒนา ให้แตกชาติให้แตกสามัคคีมานักต่อนักแล้วนะครับเมื่อเกิดเป็นเงื่อนไขขึ้นมาเนี่ยมันก็จะใช้เป็นข้ออ้างเสือกหัวเข้ามาในบทบาทความปรารถนาดีของจิ้งจอก ก่อนที่จะค่อยๆดันเข้ามาทั้งตัวและก็ชี้นิ้วสั่งการผ่านรัฐบาลและประธานาธิบดีขี้ข้าภายใต้ตราประทับ ซี เอฟ อาร์ นี่แหละครับ ฝรั่งเนี่ยมันจะประทับตราคนไทยเอาไว้แบบนี้นะครับแต่ ถ้าจะว่าไปมันมันก็ไม่ได้ผิดนะครับถ้าผิดเนี่ยนะครับไอ้พรรคโกงทั้งโคตรที่เห็นคนไทยจะเลือกเข้าไปเป็นสสเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ยเราเลือกเข้าไปได้ยังไงครับซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วพรรคไฮเปอร์รูปที่ปลิ้นปล้อนพูดจาโกหกหลอกลวงสังคมมาโดยตลอดจนกระทั่งวันนี้เนี่ยสื่อทั้งโซเชียล สื่อทั้งหนังสือพิมพ์ใช้คำว่าพิทาคิโอนะครับ ฝรั่งเขาเรียกว่าพินอคกิโอของเราใช้คำว่าพิทาคิโอใช้คำนี้ชนิดล่อนจ้อนกันแล้ว พวกกอดไอ้จ้อนเป็นสรณะรุ่นใหม่เนี่ยก็ยังไม่ยอมปล่อยกัน มันจึงเป็นสัญญาณที่เราจะต้องมาเตือนสติกันนะครับวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยพ้นจากคำว่าประเทศด้อยพัฒนาไปสู่ระดับประเทศกำลังพัฒนาซึ่งใกล้จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ แต่นั่นมันคือแค่การพัฒนาทางวัตถุส่วนคนเนี่ยไม่พัฒนาแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ และในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดทรัพยากรบุคคลไม่พัฒนาทั้งความรู้ทั้งคุณสมบัติความเป็นคนไปพร้อมๆกันเนี่ยอย่าหวังเลยครับว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ยากครับ จะเป็นได้ก็เพียงแค่ประเทศใต้อานัตของชาติที่พัฒนาแล้วเท่านั้นแหละครับ ถ้าเกิดถามผมว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมตอบได้เลยว่าไม่มีทาง no ถ้าจะให้อธิบายถึงเหตุผลบอกตรงๆนะครับว่าขี้เกียจรอพิสูจน์สังคมจริงวันที่ สิบสี่ พฤษภาหลังปิดหีบจะดีกว่านะครับ รวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์เนี่ยคะแนนเขตไม่ชนะได้สสเป็นที่หนึ่งหรอกครับ แต่คะแนนพรรคคนจะเลือกพลเอกประยุทธ์เบอร์ ยี่สิบสอง พรรครวมไทยสร้างชาติมีโอกาสมาเป็นที่หนึ่ง ภายใต้ข้อแม้นะครับข้อแม้ที่ว่านี่คืออะไรข้อแม้คือแฟนลุงตู่ทั้งหลายเนี่ย ท่านจะต้องออกไปกากบาทเบอร์ ยี่สิบสอง กันให้ได้ถึง แปด ล้านถึง สิบ ล้านคนนะครับ